คนมีคนเอาจมูกเราอะไปเป็นแบบทำจมูกด้วยอะดีใจมาก เมื่อวานนะคะนัดไป follow up จมูกเนาะที่ Real Aesthetic Clinic เดี๋ยวแท็กไว้ให้ตรงนี้นะคะอันนี้นัดลงคลิปให้ความรู้คลิปนี้นะคะ ฟังว่าทำอะไรทำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนอะเขาอะ เอาแบบจมูกของเราอะไป ขอให้อาจารย์หมอพีรศักดิ์อะค่ะเขาทำจมูกให้เป็นแบบทรงหมอณัฐคุณ ปลื้มใจ ตอนนั้นนัดเอา reference ก็คือน้องใบเฟิร์นไปนะคะ เป็นแบบ slope ปลายพุ่งทรงธรรมชาตินะคะ นี่ใครชอบ cap ไปได้นะ น่าจะแบบไม่ชอบให้ปลายมันแหลมมากอะค่ะ อันนี้เป็นแผล2 เดือนนะ แผลดีมากมีคนขอดูรูจมูกด้วยอะก็ประมาณนี้ คือของนั้นอะยกมากสูงมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนื้อน้อยก็เลยบอกอาจารย์ว่าเอาให้แบบ เป็นธรรมชาติดูพุ่ง เท่าที่จะเป็นไปได้ไม่ฝืนเนื้อมากเกินไปนะคะ เพราะว่าอยากทำแค่ครั้งเดียวไม่อยากแก้แล้ว จริงๆไปสัมภาษณ์อาจารย์มาด้วยนะคะ เรื่องแบบว่าทำจมูกแล้วอยู่ได้นานแค่ไหน กับทำไมเราจะต้องดมยาสลบทำจมูกด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาตัดคลิปเลยส่วนคำถามอื่นๆทำแล้วเจ็บไหมทำยังไงให้มันไม่บวม แล้วก็แบบต่างๆ นานานะคะ เคยทำไว้ในคลิปอันนั้นแล้วแหละเข้าไปดูกันได้นะคะใครอยากไปทำที่เดียวกันนะคะ ก็ Real Aesthetic Center ค่ะ อยู่ตรงเพลินจิตนะนั่นมาทำที่กรุงเทพค่ะ ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะคะทำเองจริงเจ็บจริงจ่ายจริงค่ะ วันนี้นัดก็ขอตัวไปดูทำเลทุนหลักสาขากรุงเทพต่อแล้วนะคะ ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะตอนมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ